หัวข้อนี้มีย่อหน้าเดียวนะครับ มีย่อหน้าเดียวนะ ก็ว่าด้วยเรื่อง อาคารที่สร้างใหม่นะครับ กับอาคารที่ มี ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ขอบเขตของ Standard 228 นะครับ มันครอบคลุมนะครับ ตั้งแต่การออกแบบนะครับ แล้วก็การสร้างอาคารใหม่นะครับ อันนี้ภาษาใน Standard อาจจะเรียกว่าเป็น proposed building นะครับ เป็นอาคารที่ ถูกนำเสนอถูกเสนอว่าจะสร้างใหม่นะครับ propose หมายถึงเสนอนะ เช่นเดียวกับ การทำงานหรือการใช้งานของอาคารที่มีอยู่แล้ว อันนี้ ใน standard ก็จะอ้างถึงด้วยคำว่า existing นี่นะครับ เนื่องจาก ข้อกำหนดพวกนี้เนี่ยนะครับ มัน เนื่องจากข้อกำหนด ที่แต่ละเฟสนะครับ แต่ละช่วงเวลาของ อายุอาคารเนี่ยนะครับ ใช้แหล่งข้อมูลที่ต่างกันนะครับ อาคารเนี่ยจำเป็นจะต้อง ทำตามนะครับ หัวข้อ 4.2.2 ของ Standard นะครับ ถ้าใช้ proposed data ถ้าเป็น อาคารใหม่นะครับ แล้วก็ต้องเป็นไปตาม section หรือหัวข้อ 4.2.3 ถ้าเป็น as built data นะครับ as built data ก็หมายถึง ข้อมูลของอาคารหลังจากติดตั้งจริงนะครับ คือตอนออกแบบมันก็ออกแบบไว้ประมาณหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนก่อสร้างมันก็ต้องมีแก้นู่นปรับนี่แก้ไขปัญหาหน้างานอะไรอย่างเงี้ย สุดท้าย อาคารอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ออกแบบ 100% นะครับคำว่า as built ก็คือเอาตามที่ถูกสร้างจริงไปแล้วนะครับ ว่าข้อมูลเป็นยังไง นะ แล้วก็ ต้องเป็นไปตามหัวข้อ 4.2.4 นะครับ ถ้าใช้ข้อมูลการ ทำงานหรือว่าข้อมูลการใช้งานของอาคารนะครับ เขาบอกว่าเป็นความตั้งใจนะครับของคณะกรรมการ ที่ เป็นคนเขียน standard นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ standard เนี่ย มันสามารถใช้งานได้นะครับ ใน3ช่วงเวลาหรือ3เฟสของอาคารที่พูดไปแล้วนะครับ นะที่ว่าเป็นช่วง เนี่ยที่ว่าเป็นช่วงเสนอใช่ไหมตอนแรกที่ยังไม่สร้างอันนี้คือสร้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงระหว่างการใช้งานนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยมันก็จะได้ standard จะได้บังคับใช้ได้เหมาะสมนะครับทั้ง แต่ละช่วง นะครับของอายุอาคารนะครับ แล้วก็ เวอร์ชันต่อๆไปของ standard เนี่ยนะครับ ก็จะต้องพยายามให้ มีการเชื่อมโยงทางตรงมากขึ้นนะครับ ระหว่าง Net Zero นะครับ ระหว่าง Net Zero ที่วัดได้ในช่วงการใช้งานนะครับ การก่อสร้างนะครับ แล้วก็ ในขั้นตอนการออกแบบนะครับ ในชั่วอายุของอาคารนะครับ ก็ประโยคสุดท้ายนี้ก็ปิดท้ายว่าเวอร์ชันต่อๆไปเนี่ยก็ควรจะมีความใกล้ชิดมากขึ้นนะมีการเชื่อมโยงมากขึ้น ในระหว่าง เฟสต่างๆแล้วตั้งแต่การใช้งานนะครับ การสร้างหรือว่าการออกแบบนะนี่เขาเดินถอยหลังนะ ใช้งานอาคารหรือก่อสร้างหรือว่า ออกแบบนะครับ ว่าให้3ช่วงนี้มันสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับ โอเค ก็เป็นการจบหัวข้อนี้เนาะ ว่า อาคารใหม่อาคารเก่าเนี่ยเขา ใช้ ข้อบังคับ ส่วนไหนหรือหมวดไหนหรือหัวข้อไหนบ้างนะครับ ในแต่ละช่วงเวลาของอาคารนะครับ